ก็คือในเรื่องนี้ต้องเขาต้องเป็นนักร้องเป็นซูเปอร์สตาร์คือ
ครับ
หาคนเป็นนักร้องมันก็คือร้องเพลงได้ด้วยอะไรเงี้ยต้องโชว์ความสามารถมองใครไม่ได้ดีเกินไปกว่านี้ต้องนี่แหละค่ะต้อง
อืม อ่า
วันธงชัย
ตรงมากๆเลยต้อง Vonthongchai คนนี้เท่านั้นนะฮะ
ก็ดูตามเรื่องเนี่ยก็มองดูก็คือ character กับว่าคือหน้าตาดี
ทำไมต้องย้ำไว้ในเรื่องด้วยครับพี่ม็อก
ครับ
ต้องหน้าคือในเรื่องคือเขาต้องหน้าตาดีหล่ออะไรอย่างเงี้ย
ครับผมโอ้โหแฟนคลับกรี๊ดเลยอ่ะต้นเป็นไงบ้างในเรื่องครับ character ชื่อ
ก็ในในเรื่องในเรื่องนะครับชื่อเคนชื่อเคนนะฮะ
ในเรื่อง เคน
อ่าเป็นน้องๆของเคนธีรเดชนะฮะนี่เป็นแบบว่าเป็นเวอร์ชั่นของนักร้องไม่ใช่นักแสดงนะฮะเป็นนักแสดงเป็นแบบว่าซูเปอร์สตาร์เลยรูปหล่อนะฮะนิสัยดีมีเวลาให้นะฮะอยากได้เบอร์ให้ติดต่อ
นะ ครับ ดูเหมือนโปรโมทไปเลยในตัวนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ในเรื่องในเรื่อง
ในเรื่องฮะ
ตัวจริงเฮ้ยไป
อ่ะ ไม่ได้ไม่นิดนึง scratch แผ่นอยู่ติดติดละติดละ
พลาด
นะฮะ
ฮัลโหลฮัลโหล
อ่ะโอเค
เฮ้ยไมค์ตัวนี้เสียงดีกว่าเยอะเลยคิดเลยนะฮะอ่ะก็ในเรื่องนะครับก็จะมีเราเนี่ยไปจีบกับแอรินก่อน
ครับ
เราจบได้ไหมเนี่ยจะไปดูกันไหมครับ
เขาไปดูในโรงสิคะพี่
เขาบอกว่าห้ามจบเลยนะฮะก็จะเป็นมุมมองของแบบว่าหลายๆคนเนี่ยนักร้องเนี่ยเวลามีความรักจะเป็นยังไงนะฮะเราก็จะเอาเบื้องหลังของความเป็นนักร้องเนี่ยมาว่ามันต้องผ่านกระบวนการขั้นตอนอะไรบ้างนะก็จะเอาหยิบยกประเด็นของข่าวดารานะครับการตอบคำถามอะไรเงี้ยนะครับมาแอบแฝงไว้ด้วยนะฮะหลายๆคนก็หลายๆคนเวลาตอบไปอย่างเงี้ยเอ๊ะมันเป็นยังไงเรื่องจริงชีวิตจริงเป็นยังไงหนังเป็นยังไงเป็นอย่างนั้นเลยนะฮะประสบการณ์ตรงประสบการณ์ตรง
อ่าฮะ ครับ อืม อ่า เรื่องจริงเรื่องจริง อ่า
นะฮะไปดูเอาได้ครับผม
นั่นก็คือบทบาทของต้นในเรื่อง With Love ด้วยรักนี้นะครับพี่ม็อกเดี๋ยวผมขอขยี้อีกนิดหนึ่งละกันสำหรับ
ใช่ครับ
character ของแต่ละท่านนะฮะพี่ม็อกมองไงว่าคนนี้ต้องเล่นเป็นคนนี้คนนี้ต้องมองบทบาทน้องๆแต่ละท่านนี้ยังไงครับ
ก็คืออันดับแรกที่เรามองคือหนังเรื่องนี้มันมันมันต้องมีส่วนหลายๆส่วนที่ตรงกับตัวจริงของน้องๆแต่ละคนคือมินน่ะในเรื่องเขาต้องแบบดูห้าวๆเท่แล้วก็สวยเขาต้องมีพัฒนาการตั้งแต่เล่นตั้งแต่มัธยมเล่นแบบวัยเด็กมัธยมก็เป็นสาวเล่นบาสเลยเท่คือแล้วตัวจริงของเขาคือเขาก็เป็นนักกีฬาบาสมาจากโรงเรียนอ่าเป็นนักกีฬาบาสของของโรงเรียนมาเพราะฉะนั้นก็คือชีวิตเขาส่วนหนึ่งเราก็เอามาแบบแบบประยุกต์มาปรับไปใส่ในบทให้มันใกล้เคียงว่าคนดูจะรู้สึกแบบอินกับบทแล้วก็ตัวละครตัวนั้น
ครับ อืม ต้องมีเล่นบาสเหรอฮะโอ้โห แปลกมาก นะฮะ อ่า
อะไรอย่างนั้นคือถ้าคนอย่างต้นนี่ก็เป็นนักร้องมาคือ
นะฮะ ครับ
ในบทก็ต้องเป็นนักร้องซูเปอร์สตาร์คนเนี่ยอย่างต้นเขามีแฟนมีแฟนเพลงมีแฟนคลับตามอยู่แล้วคือทุกคนจะเล่นไม่ไม่ต่างกับตัวจริงมาก
เขาเป็นซูเปอร์สตาร์อยู่แล้วด้วย
ใช่อย่าง
นะฮะ
มะนาวอ่ะมะนาวก็ต้องเล่นเป็นเด็กนักเรียนวัยของเขาก็อยู่ในเป็นนักเรียนจริงๆคือแต่ละคนแบบป๊อปก็ต้องเป็นนักกีฬาเล่นบาสก็เล่นบาส
ครับ อืม เป็นสุภาพบุรุษ
เอก็เล่นบาสจริงๆก็คือแต่ละคนเนี่ยต้องมีส่วนที่คล้ายๆกับในเรื่องบ้างอาจจะไม่ทั้งหมดแต่ต้องมี
อ๋อ ในบทบาทนะ
คือส่วนคล้ายอย่าง
อือฮึ
อย่างปอยก็ต้องเป็นสาวที่อ้อนน่ารักต้องแบบเป็นคนที่ทุ่มเทความรักอะไรเงี้ยเขาก็คงต้องถอดออกมาจากตัวเขาส่วนหนึ่งอะไรเงี้ย
ครับ อ๋อ อ่าฮะนะครับ
ประมาณอย่างนี้
ครับผมรวมถึง character ของทุกๆคนด้วยในนี้นะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตคุยน้องๆนักแสดงสักนิดหนึ่งนะเริ่มจากน้องมินก่อนละกันนะฮะตอนนี้ก็โอ้โหมีผลงานเยอะมากไม่ว่าจะเป็นผลงานละครนะครับแล้ววันนี้อ่าแล้วก็ครั้งนี้มาเล่นภาพยนตร์ด้วยเป็นครั้งแรกหรือเปล่าที่เล่นภาพยนตร์
ใช่ นี่เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของมิน
เรื่องแรกนะฮะซึ่งมันต้องต่างจากละครอยู่แล้ว
ใช่ ใช่แล้ว
ยากไหมยากมากน้อยไงหรือว่าต่างกันยังไงครับ
ก็แรกๆก็ต้องต้องปรับนิดนึงอะค่ะ เพราะว่าการมาเล่นหนังเนี่ยมัน มันต้องเล่นไม่ให้ไม่ให้เวอร์เกินเพราะการเล่นละครมันจะต้องแบบมันจะต้องชัดเจนทุกอย่างมันต้องออกมาท่าทาง
ครับ อืม
ออกมาเยอะเยอะมากแต่ว่าถ้ามาเล่นหนังเนี่ย จะออกที่สายตามากกว่า
อืม
ใช่ค่ะ
ครับผมแล้วเรื่องของการถ่ายทำนั้นมันต่างจากละครไหมฮะ
การถ่ายทำก็จะมี
สำหรับตัวของมินเองฮะ
เอ่อละครเนี่ยจะมีสองกล้องสามกล้องอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะหนังเนี่ยจะมีกล้องเดียว
ครับ อืม
แล้วต้องเล่นเล่นเหมือนเดิมหลายๆครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รู้สึกว่าเล่นภาพยนตร์นี้มันมีมีอุปสรรคอะไรกับตัวเราไหมยากตรงไหนที่สุดรู้สึกว่าลำบากใจมาก
ไม่ไม่ไม่ลำบากใจ
ๆไม่ลำบากใจเราสามารถอยู่แล้ว
ใช่
นะครับเพราะมันคือมันคือสิ่งที่เราชอบด้วยนะฮะ
ก็ประมาณนั้น ใช่ค่ะไม่ไม่คือมันมันก็ค่อนข้างคล้ายกับละครด้วยก็เลยก็เลยปรับแค่นิดหน่อยเท่านั้นนะคะ
อ๋อฮะ ครับผมอ่ะโอเคกระโดดไปที่พระเอกของเราสักนิดหนึ่งนะฮะน้องต้นครับมาเล่นภาพยนตร์เรื่องนี้ได้อย่างไรครับผม
ไม่รู้เหมือนกันครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ก็เป็นเราเหมือนเราเป็นนักร้องอยู่แล้วด้วยแล้วพี่เขาอาจจะเห็นว่าแบบเฮ้ยเรา
อ่าฮะ
character คล้ายๆกันอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็เลยอาจ ลองให้มาเล่นดูว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแรกของต้นด้วยนะครับหลายๆคนนี่ที่ยังไม่รู้นี่ก็เรื่องแรกเลยนะครับไม่เคยมีที่ไหนมาก่อนอ่าภาพยนตร์สำหรับเรื่องภาพยนตร์เรื่องนี้
อืม อ๋อ นะฮะ แล้วก็ location บางบางฉากนี่ต้องเดินทางไปถ่ายที่ต่างจังหวัดใช่ไหมฮะ
ใช่ไปถ่ายที่ต่างจังหวัดเลยครับไปเปิดไปเปิดคอนเสิร์ตที่โรงเรียนครับแล้วก็
อ๋อเหรอฮะ
แล้วก็ให้น้องๆที่โรงเรียนนั้นมาดูจริงๆเลยครับใช่แล้วก็จะมีกลุ่มของต้นด้วยแฟนคลับบางกลุ่มอะไรเงี้ยก็สนุกสนานมากครับ
อ๋อเหรอฮะ ได้ข่าวว่าแฟนคลับคุณนี่เนี่ยเช่ารถบัสไปเลย เช่ารถบัสไปเป็น
เอา รถบัสไปนะยังไม่พอฮะ
ยังไงฮะ
ตกเย็นมานี่มีวินมอเตอร์ไซค์อีกร้อยกว่าคันครับผม ลากกันไปนะฮะ
รถตามมาไม่ทันอย่างนี้เหรอ
อ่าตามไม่ทันตามไม่ทัน
คุณอยากจะบอกอะไรกับแฟนคลับคุณ
มินบ็อกสองนะขอบคุณมากนะครับไปตั้งไกลนะฮะขอบคุณสำหรับน้ำใจนะครับทุกคนเลยแล้วก็ขอบคุณฝากถึงน้องๆที่โรงเรียนด้วยที่เต็มที่กันมากวันนั้นถึงอากาศจะร้อนแต่ว่าน้องเขาแบบว่า
นะฮะ
เหมือนดูคอนเสิร์ตจริงๆเลยพี่แบบกระโดดเต็มที่มากวันนั้นแล้วร้องเพลงใหม่ๆเนี่ยร้องได้
เออ
ประมาณครั้งครั้งเดียวแล้วร้องได้เลย
ครับผมโอ้โหเก่งมากนะฮะอ่ะน้องเอกนะครับผมก็เล่นภาพยนตร์ด้วยแล้วตอนนี้เรียนอยู่คณะ
เก่งมาก
อยู่คณะแพทย์ครับผม
ที่
อยู่จุฬาเนี่ย
นี่เองโอ้โหแล้วเรียนหมอเนี่ยคุณหมอต้องเรียนยากดิใช่ไหมเรื่องนี้กระทบอะไรกับผลการเรียนหรือเปล่าฮะเวลาแบ่งเวลาเรียนเนี้ยครับ
ก็หนัก โอ้ก็จริงๆก็จริงๆภาพยนตร์เรื่องเรื่องที่สองแล้วครับก็
เรื่องที่สองแล้ว
ไม่การแบ่งเวลานี้ก็ก็อาศัยแบบเดิมๆมาอะไรเงี้ย
อืม
ก็ถือว่าโอเคนะครับแต่ว่าคือตอนนี้อยู่ปีสามเพิ่งจบก็คือ ก็ต้องแบ่งเวลาค่อนข้างหนักเพราะปีสามเนี่ยก็เรียนหนักมาก
ครับผมนะฮะ
แต่ว่าก็โอเคครับต้อง
ก็ไม่มีผลกระทบอะไรกับการเรียนเราตั้งใจด้วย
ต้อง ต้องขอบคุณพี่มอกมากครับที่แบบว่าพี่มอกเข้าใจอะไรเงี้ยครับ
อ๋อพี่บอก นะฮะ
สอบเวลาให้
นักแสดงทุกคนช่วยกัน
อ๋อดีมากๆเลยนะครับผมอ่ะโอเคมาที่สาวสวยคนนึงเนี่ยช่วงนี้ผมเจอเขาบ่อยจริงๆเลยนะฮะน้องปอยนะฮะคุณปอยคุณปอยนะฮะคุณปอยตรีชฎา
งานอีเวนต์
นะอะไรประมาณนี้นะคงยังไม่เบื่อหน้าผมซะก่อนนะปอยนะ
อย่าง
ได้ได้ข่าวมาว่าบทบาทในภาพยนตร์เรื่องนี้นะใกล้เคียงกับตัวปอยมากๆเลยผมอยากรู้ว่ามันแตกต่างหรือว่าใกล้เคียงกันแบบไหนบ้างครับ
เอ่มจริงๆมันใกล้เคียงตรงที่ว่าเวลาเรารักใครนะคะเราชอบใครมากๆเนี่ยเราพร้ ที่จะแบบทุ่มเทแล้วก็เหมือนแสดงความรู้สึกโดยที่ไม่อายอะค่ะคือแบบไม่มีการแบบซ่อนในใจเลยคือถ้าชอบเขาก็จะบอกว่าชอบเขาแล้วก็พร้อมที่จะทำอะไรให้เขาถึงแม้ว่าเขาอะยังไม่ได้ชอบเรากลับมากนะคะเราก็ทำให้เขาแบบรู้สึกดีเต็มที่ในเรื่องนะคะ
ครับ อ่า
เขินไหมคะพี่เอก
ยังไงนะฮะ
เขินเขินมากเลยครับ
เขินแทนเลย
นะคะ
อ๋อสรุปยังไงครับเนี่ยสองคนนี้
แล้วในในเรื่องนะคะก็ต้องบอกเหมือนที่หมอเอ๊บอกต้องขอบคุณพี่มอสขอบคุณพี่ปูขอบคุณทุกคนเพราะว่าเรื่องนี้คิวนักแสดงนะคะเอาแบบไม่ได้ตามใจกองเลยตามใจพวกเราทุกคน
นะฮะ อืม เออ
คือทุกอย่างคือบางทีต้องมี cancel กันบ้างอะไรบ้าง
อ๋อฮะ ครับผม
พี่หมอคืนเนี่ยค่ะผมไม่ได้สางเลยนะคะเพราะว่าไม่ได้นอน
พี่หมอบอกเป็นประจำอยู่แล้วเรื่องนี้
เหนื่อย
ก็คือทุกคนเต็มที่
นะฮะ เต็ม
ทุกคนเต็ม
นั่นเอง
ที่นะครับผมอ่ะนะฮะแล้วมาถึงที่น้องเล็กสุดนะครับน้องมะนาว
ที่ค่ะ ไม่ได้เป็นนักแสดงอย่างเดียวเป็นสตาฟในเรื่องด้วย
เป็นสตาฟด้วยเหรอ
เป็นสวัสดิการนะคะ
ก็ไม่ใช่คือ คือทุกคนช่วยกันไง
เสิร์ฟน้ำเงี้ยฮะอ๋อเหรอดีมากเลยแหมคนเสิร์ฟน้ำหน้าตา
เป็นคนเสิร์ฟน้ำค่ะ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวแถลงเสร็จปุ๊บไปช่วยเก็บเวที
ดี
หลายตำแหน่งนะครับผมว่า
ใช้คุ้มมากๆเลย
คุ้มเลยครับคุ้มเลยครับ
นะฮะเขาบอกว่ามีเพื่อนๆพี่ๆนะฮะเขาเรียกนางงามน้อยน้องเล็กสุดเหรอ
ใช่
นางงามน้อยปีนี้
ได้ได้รับได้รับตำแหน่งมิสทีนไทยแลนด์
เขาเป็น
มิสไทยแลนด์ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วฮะน้องมะนาวครับ
ยังย่างสิบแปดเฮ้ยไม่ใช่สิบสี่
ย่างสิบแปดก็ยังสิบเจ็ดอยู่ตอนนี้
จะไม่ละ
นะฮะก็โอ้ยังเด็กอยู่เลยนะอยู่ในวัยมัธยมนะครับแล้วอย่างนี้เล่นภาพยนตร์รักโรแมนติกอย่างนี้ยากไหมครับ
มันก็ยากเพราะว่าส่วนตัวเป็นคนแบบกลัวความรักอยู่แล้วก็เหมือนแบบพี่มอสไม่ใช่พี่มอสเอามาเขียนในเรื่องก็แบบเหมือนตรงกับ
อ๋อเหรอฮะ
character หนูด้วยเพราะว่าตัว
จริงค่ะไม่จริง
อะไรพี่ปอยอย่าเผากันดี
อ่ะไงต่อครับ
เป็นเด็กเป็นเด็กมัธยมก็คือแบบเหมือนอยู่กับพ่อเหมือนเรามีความรักอยู่กับพ่ออยู่แล้วแต่แบบพอมาเจอผู้ชายเงี้ยเราก็กลัวกลัวมันเขาไม่กล้าไม่กล้าแสดงความรักออกไปอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม ครับ ครับผมนะฮะคำถามต่อไปเนี่ยพี่จำเป็นต้องถามเพราะว่าสคริปต์เขาเขียนมาพี่ไม่ได้ถามเองแล้วเคยแอบรักใครไหมครับ
ว่า
เคยแอบรักใครไหม
อย่าไปบอกเขาเฉยๆ
เอาจริงๆเอา
เนี่ยเนี่ย เดี๋ยวมีแน่นอนเดี๋ยวมีแน่นอนนะฮะ
เอาจริงๆต้องโกหกอ่ะ
อ่ะ
มึนแล้วเนี่ย
เอาจริงๆเอาจริงๆเคยแอบรักใครไหมฮะ
ไทยแลนด์ก็หน้าร้อนแล้วอ่ะไม่ก็ก็เคยบ้างดิเราเป็นวัยรุ่นมันก็ต้องมีบ้าง
เอานี่ นะเอามีหลายมุมนะครับผมนะอ่ะแอนท่านน้องการ์ตูนนะครับหลายๆคนก็เลย